สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีว่าจุกุทุกคนเปิดภาพมากก็ได้ป้า เป็นอย่างเด้เต็มหน้าตู้เลย โอ้พี่น้องเลย แต่มักไม้มาเกาะทำบุญน้ำอันน้ำกันเนาะ แต่มักไม้มาจากแม่สาวดีพี่น้องเลยเนาะเพิ่นได้ซื้อมักไม้ทั้งน้ำแม่น้องเซอร์แหละให้แจกจ่ายกันพี่น้องเลยมีแม่น้องน้ำพิงแล้วก็แม่ยุริแล้วก็สาวทองสาวเงินน้องเมฆเนาะ แล้วก็เอื้อนสาวใบเพิ่นแม่ปันกันใส่บาตรเพิ่นว่า มันผู้มาผู้จองมันหลายคนพี่น้องเนาะต้องก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณทั้งแม่สาวดีหลายๆเด้อที่ ซื้อผลไม้ให้ลูกให้หลานใส่บาตรใส่อัน อันน้ำกันพี่น้องเนาะต้องขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อขอให้บุญหาแม่หลายๆสาธุเนาะ พอดีแม่น้องพิงเพิ่นมาพอดีพี่น้องเอ้ย หลายคนแบ่งเขาก็พูดละหมากสองหมากนี่พี่น้องเอ้ย หมากกระพันน้ำ พอได้ใส่ผ้าขาวโอ้เนาะ ชิดา หมากกระพัน มาองุ่นเนาะองุ่น
กล่องจะเนียนเลยใส่
เห็นบ่ไอ้สิเป็นองุ่นนี่เนาะอ้าวงามแท้ ผลไม้จากห้างแม่น้องเซอร์เพิ่นว่าเนาะ
ใหม่ๆเลย
ไปเหมือนกัน หลายคนแบ่งเนาะ มีของน้ำพิงอีกเลย ไป ปันกันพูดเล็กพูดน้อยทั้ง
เล็กคุณหน่อย
หมักไม้ผลไม้ทั้งแม่สาวดี
อ๋อ
สาวนีหรือสาวดีนี่แหละเอาเอาไล่เลย
แม่ แม่ผู้คนมาในกระโตกอาต่างบ่
แม่ แม่คนนั้นแหละ
โดยขอบมกขอบใจละลายได้แม่เด้ออยู่ดีมีแห้งเนาะทำบุญน้ำกันได้หมากไม้
ใส่ผ้าขาวเนาะเฮ็ดผ้าขาวให้ยังเป็นว่า
ใส่ผ้าเข้าว โดยใส่บาตรใส่หยังแหละขอบมกขอบใจละลายได้แม่เด้
ใส่บาตร ปันกัน ยังเหลือแม่อ้วนแม่ยุดีแต่ก็
อสาธุ
หาเงิน น้องเมฆเนาะให้ปันกัน
บางหุ่นนี่ยันเมื่อยันเบิดอยู่เทื่อได้ลงนี่
โอเคค่ะพี่น้องเนาะเอาก็มาแต่ข้างนอกมา
มาลูกป้ามาไหนป้า ป้าจ่ายเงินป้าหน่อยป้าโดยเมื่อก่อนเด้อวันนี้เด้อสบายดีเด้อ
อืม โดย
มาก่อนเด้อ อะไรคุณเที่ยวเท่าไหร่ก็นี่
เบิ่งไปดิเออเบิ่งอ่ะ
สองพัน
มากินได้ได้ที่ป้า
สวัสดีเด้อ
ไปลงป้าเอาลงไปเมื่อไป มาพี่พี่จะเกิดเด้
บ่ได้เข้าไปที่ไผ
มาดิเมียนได้ไปจักนี่
อ่าเรียลิ้นแลบๆ
นี่
บ่ยังยังเอาสังเกตเบิ่งอีดี
ชิ้นแห้งยังบ่
นี่
แต่ปองยังจามยัง ชิ้นยังเออปลาแดกยังโอเค
อันนั้นเด้ ธงยังว่าเฮาหอยนะตอนนั้นอันนี้บ่ เออยังอยู่
คือไม่เป็น ว่าจิว่าไปชื่อแต่ใส่กรอกน้องเจนี่ได้นี่พี่น้องเลย จักได้ยังได้ยาไป ได้หมากเล็บไหมมากินกับเจ้ากบกับมะขามดีสิบพันเลย
ยังสิพันกล้วยนะ
ขาม ปลาพิงแดงมาเนี่ยจ้ะ
เออเราแบ่งเอามาต้มใส่กบอ่ะ
นี่ตั้งตัวอย่างที่ย่างหมู แม่เออไปกินได้ กินได้กินได้ เอ้ย ชีมินมินตุตุแล้วบ่
เจ้าเจ้ากระเรียนไปเจ้ากระเรียนไหน
เอ้ย ตื่นเลย
นี่
ให้ คือยังไง
กล้องค่อยมันมัว ค่อยบอกแล้วปั๊มกินไปดีป่ะ เฮ้ย ล็อกไว้ป่ะมันคือผืนๆวุ้นอาซาลาเปาดินะ บิวกินป่ะซาลาเปานี่ลูก
บ่ฮ้อนบ่
บ่เย็น เบี้ยวเออ
เฒ่าแล้วก็สั่งยีขายนึงแล้วบ่
อืม
เอาแล้ว
มันแม่ของเราดิ
อืมเอาไป
ของเอื้อยอันที่ไปไพ่ชื่อประจำนะ
นี่
ลูกเราบ่
แม่ของอีน้อยๆอันนี้
อืม
น้อยๆมันขายขาแม่น
น่ารักน่ารักที่
บิวสบายดีนะลูก บิว สบายดี บิวเอ้ย นักเรียนใช่ไหมน้องอ่านนี่เบิดมือบิวเอ้ยวันนี้นะ เอ
B C D E F G H I J K L M N O P Q
กับบิวเริ่มกระเป๋าลงมาจากนี่
B W ฮะ
กระเป๋ามาแล้วบ่
X Y
บริเวณนะ
อืมมันมาหาห้อง ตัวพายมาแล้ววิว
บ่แม่นอยู่รถ
เอออยู่พุ่นอ่ะ
ประมาณดูตาเลือดออกนะ ประมาเบิ่ง
ตัวสายตาอันเราขายยังอยู่เส้นเลือดแตกในตายัง
เบิ่งโทรศัพท์หลายนะเบิ่งแล้ว ดีแข่งขาแงะเถอะ
ขั้นยังไป
แงะ
ขั้นกับจนโตอยู่หน้าตา
ขี้ฝุ่น
เวลาหยับเวลาหยับอะไรแกะแกะจะแกะเดือน
แซ่บบ่ลูก อืมถอปะขอคอกิน คำ ก่อเจียวปลาแดง
ใส่แซ่บเลย
อื
เจ๊ใส่แซ่บเลย
มบ่ลูก หิวข้าวจ้า กัดคอยลูกคอย
ใช่วิว ใช่ตาบ่เลย
จะว่า จะว่าลืมมาจัก โอ้ยกล่องข่อย ขี้ได้ดี
คนยังคิดได้ยังเขากองยังคิดได้
คือโอ้ มาเบังดู
ตาผีเหรอ
มาบังดู
มันกำลังออกแฉง
ผู้ผู้ยืนทางยืนยืนทางไอ้ดีผู้ลูก อือหือป้าลุงตายังคือเลือดออกอันนี้
ยิงบิวตา
อันนี้แหละลูกอันนี้มันคือแรงนี่อันนี้ถูกต้องตัวนี้นั่นต้องสีดำอันนี้นั่นต้องสีขาว เห็นบ่ขาวเนาะ
ขาวแบบหมองๆ
คือคนนี่เฮานี่ได้ด้วยอันบิว
เบิ่งในตาค่ะนะ
ตาเบิ่งดูเจ้าคือเฮ็ด
แดงบ่จ้ะ
ตาแรงมองด้วยชอบได้เนาะ
ฮะ
ตาแรงมองด้วยชอบได้เนาะ
แม่นใช่บ่
แม่
ปาดอย่าเบิ่งเด้อบาดนี้เด้อ
เข้มแม่
แต้มใส่ตาเจ้าของแบบแต้มใส่ตัวเองเลยนี่ ว่าจะเบิ่งโทรศัพท์อันว่าปิดไฟ
แม่งามบอก
ยังหมากยังบัดนี้
แม่เขาเขียนเองนะ
อันนี้เพิ่นบ่ให้หมาก เพิ่นบ่ให้รางวัลตัวนี้เพิ่นให้อันซื่อให้เขียนบิวจะเขียนเองบ่นี่ลูก ยินบ่แม่ถามนะ ให้เขียนตัวตางามได้นี่
เอาเอง
เอาตัวนี้หัวมันคือบ่เท่ากันเถอะลูก อืมมันเท่ากัน บิวบิวเบิ่งดูหมักไหม้น้องเชอมาให้นะ บิว เบิ่งปะ หมอน้องลองลองกินอยู่ลูกหมอลองกินอยู่เว้ย
ลุกขึ้นเลย
ลุกขึ้นตัวน้องนอนเลยน้องลุกขึ้น
เดี๋ยวน้องแขนน่ะน้องแขนซาลาเปาเลย ของเขาว่าตาเราขายเราขายแบบนี้ใส่
ซาลาเปาอ่ะ
แม่เอาตัวลง
บอตา
มา
แม่ตาบ่
ไปตาเลยตามึงไปเว่าจิตนะ
เอาอันนี้ออกก่อน
แม่นบ่ว่าตา
อืม เราขายตลาดนัดหรือบ่
แม่เอาเอาอันนี้
บ่ออกลูกออกยังนะออกบ่ได้ตัวนี้มันติดแล้ว
ขาย
แม่เอาน้องออก
บ่อย่าหรอกฮึฮึ เออน้องให้เลยฮะ
นี่เอาออกไปให้
พอแล้วพอแล้วฉันแล้วอันนี้ลองย้อนลงฉันแล้ว
โบ
โอ้นี่เด็เท่เลยฮะพอ
โบมีมันบริถูกกดอีกสองเลย
อันนี้มันคนอ่านได้โดอันนั้นไม่ใช่รถเข็นอันนี้โต๊ะกินข้าวว่ามันก็มาถึงแล้ว ตั้ง
มันกระดุมลงมา
ตั้งซูซี่ดิเดี๋ยวจะได้มีน้ำตาเอาได้นี่จะได้ร้องเพลงได้นี่ โอ้ยเด้อเนาะเลยนี่
โอเคเจน ตั้งใจเลย
สละสละ
ตั้งใจเด้อ เข้าใจก่อยแท้
เราใช่คืออย่างว่า
โอเค
ตั้งใจเด้อว่าคือทำใจอย่างนี้จักอย่างนี้
ได้แล้ว
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูบอกไม้น้องเชื่อมาให้ไปเบิ่งปะ
เขาเห็นเลย
ฮะ
เขาเห็นเลย
ไปเบิ่งไปจ้ะไปพาแม่ไปเบิ่งนี่อยู่ใช่น่ะ ใช่น่ะชุกน้องมาหาเอ้ยดิบัดนี้ไป เอาน้องชิโต๊ะเอาน้องมาพี่ก่อน ตานางวันไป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 ยัง ใช่ใช่อยู่ใช่ ปาด ไป ปาดที่โตนี่นะ
ไอ้ปุ๊ด
ให้ชื่อให้ชื่อให้นี่ ให้ชื่อให้ดู
น้องซื้อ
น้องเชื่อป่ะค่ะ อุ้ยแน่น้องเชื่อเราขายหมักไหมนะบิวขายยังบิวนะ
ขายขนม
ใช่ขนมนะ ห้องปลุงมาซื้อด้วยสะ ไว้ โมเมน ยายบ่ซื้อให้นะเอามากล่องหนึ่งลูกมาพี่แม่สิว่าจะฟังนี่ ออกมาตู้เย็นช็อตเลย
แม่ตัวนี้ของผู้ ของผู้หญิงของผู้หญิง
ผีได้นะ อืม
ได้ของผู้หญิงนะนี่ได้ของผู้หญิง
อืม
ได้ของผู้หญิงอะ
บิว
ของผู้หญิงเอาไหม
อืมจับใจพังแม่สิบอกนี่นมมือดูลูกนมมือกันนมมือ มาวางนางลงเอาเอาโอเคนมมือค่ะนมมือ ขอบใจยายก่อนยายยายสาวดี
ได้เดี๋ยวบดีขอบใจเจ้าที่ชื่อ
ผลไม้
ผลไม้มาให้หลาน
ที่ทำบุญ
ที่ทำบุญแล้ว
น้ำกัน
น้ำกัน
อาบุญน้ำกันด้วยยาย
ทำบุญน้ำกันเด้อยาย
ขอให้ยายอยู่ดีมีแห้ง
ขอให้ยายดูไม่แห้งขอบใจจะได้ของใครจะมีให้ร่ำให้รวยชัดทุก
ขอให้ยายถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ ขอดู
ขอให้ยายถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอเค เก่งเก่งได้เก่งได้ เฮ้อเด้อพี่น้องเอ้ยหมักไหม้หมักตอกเนาะอืมได้ให้ทางเงินเพิ่นเก็บเอาเมื่อให้แม่อ้วนแม่ยุดิแน่เนาะแม่นบอกคือว่าเราจังซี่เลยเนาะแม่เนาะส่งมา แม่น้ำพิงแน่ว่าจ้ะ ใช้ตะกระแตะมันนี่บิว ต้องขอบบุญกับคุณในหลายเด้อแม่เด้อเนาะ ขอบบุญ นำกัน แต่น้องเมฆแน่ว่าซั่นเนาะน้องเมฆก็สิมาใส่บ่ใส่อยู่บ้านเนาะพี่จ้ะ ว่าจังใดเนาะต้องถามบ่เตียงเพิ่นถามเด็กอันเจ้านายเพิ่น ถามเจ้านายเพิ่นเนี่ยต้องถามลูกน้องมาพี่บ่นะ นี่ก็ปันภูละมะนี่ให้แม่พิงแน่เนาะน้องพิงสองหมะนี่ก็สองหมะ นี่ก็สองหมะแล้วมันก็ท่านสองสามหมะเนาะหมะแอปเปิ้ลน้อยแอปเปิ้ลใหญ่ องุ่นเนาะให้แม่น้ำพิงเมื่อกี้นี่กะพี่น้องเลย แล้วก็สีอัน อันนั้นน้ำเนาะ ให้ไปตู้กินน้ำว่ะ หาเงินเมื่อพอได้ให้เราเก็บใส่ถุงเมื่อพี่น้องเลย ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อแม่สวัสดีเด้อเนาะ แล้วก็ขอบใจทั้งแม่น้องเซอร์ที่เพิ่น เอามาให้น้ำเนาะ ส่งมาส่งเลยส่งฮอดเทือนเลยพี่น้องเลย เราชื่อลายแล้วถึงยายเราชื่อลายแล้วเรามาส่งฮอดเทือนบ่าย บิว กินลายลูกหลานหวานได้นะ กินบ่ข้าวกับจิ้นแห้งบิว ฮะ อยู่เงียนกินข้าวกับหยัง
แล้วก็เปียกเขา
กินข้าวเปียกข้าว แม่นบ่แม่เห็นคืออันนั้น คือหยังก็
เขาเปียกเขา
บ่แม่นท่อ หมูว่าคือไข่ขวไข่นะ
พ่อแม่ตอนนอนน่ะกิน
ฮะ
ตอนนอน
ตอนนอน
มากินตอนนอนอันน่ะ
เออตอนนอนเนี่ย
แม่
อันนี้เนี่ยเราเนี่ยเมพังเนี่ยอะไร
ตอน ตอนตอนเช้านะคนกิน ข้าวเปียกทอ
โอ้ โอเค เสียมชื่ออะไรบอกช่วยนี่พังหาเงินพังดูหาเงินเราบริจาคได้นะ บางดูลูก
กล้วยคดี
ตามบ่ ดีไหม ดีไหมอย่าไปไม่ไปกินก็เลยบอกก็ตามดิตัวไปกินข้าวบ่ ในเว็บสิ้นแห่งกิน
หน้าข่อยว่าจะไปภาษามีแล้วช่วงนั้นน่ะได้ ได้
สิหมาพันใดอ่ะ
แม่ใช่หน่อย
เอาไปขายได้ขายไปยัง
ตั้งแต่เด็กเรื่อยแล้วก่อนนะ
บอกเลยไหมลูกอ่ะหนึ่งสองสามลูกมาบอกลูกหลานมีพังแน่ชื่นใจในบ้านนึง ยังติดตาม
ย่างอยู่กูมือนี่
เอาไปขายเอาเงิน
บางมาให้ป้าแวนแน่บางมาให้อันหน้าไก่แน่ แต่ก็มาให้แม่อยู่ดีแน่เพื่อนน่ะ
เพื่อจะเมื่อไหร่เก็บเมื่อเลยให้แม่อยู่ดิแล้วก็ให้แม่อ้วนแล้วแม่อ้วนมาเอาเองติ
ไม่ต้อง
อืมไม่ต้องบอกไม่เห็นแบะเลยติ ไม่แคร์เว้ยว่ะ
ว่าว่าแค่ว่าบ่
เพราะว่าเพราะว่าเพื่อนมันเลิกแน่นะ
แม่
ฮะ
เพราะว่าเพื่อนเขาก็ต้องแวอยู่เลิกกันนะ
อาทิตย์ก็ว่าไว้แค่ว่าอาทิตย์บ่
แต่เพื่อนไป
อืม
แม่
ทางกันยังใกล้นะ
อาทิตย์ก็ว่าไว้
ไม่อ้วนมาเองไม่อ้วนไม่ต้อง
แค่ว่าอาทิตย์บ่
บอกเนาะเป็นเด็กน้อยว่าสิเว้าเนาะ อืมเดี๋ยวโทรศัพท์มาเงินก่อน
ไม่ค่ะบ่น
พอเตียง
เฮาอันนี้
อืมห้างไว้สิบ่นี่หนึ่งหนึ่งยังกัน ไปไปไปไม่ประตูสิใต้กล้องเราเรื่อง
หนึ่งว่าจัด
บ่แม่น อันที่เสียมนะเสียมกันออกกันนุ่ม
จำชื่อ
อ่ะต่อมา
ขลม
เลย
หมอหุงข้าว
โอเค
เตาขี้ทาน
มาทางซื้อแล้วซื้ออีกเนาะ
อ่า เธอจะกินข้าว
สามกองสิบพัน
จะบอกว่า
ป้าพิงแดงอะไรอย่างนั้นลูก
ชอบ วง อืมเขาลืมเลย
ตัวนี้เหรอ
สิลืมไว้แท้ เอาไหมเอาไหมเราไหมหมูบ่เป็นบ่
เอาไปกินน้ำก่อน
เพื่อนแม่โดนหนังนะ
อ๋อได้ได้ลูก
เดี๋ยวได้จ้าเหรอ
ป้ามันคลายใส่ซาลาเปาลงฮะ พักเป็นยัง อ๋อเราเห็ดเบียดเราสิว่าเนี่ย
เด็กได้
จัก ว่าตัวก็ไม่ได้อยู่ในพี่เด้อลูกใกล้ๆกัน เอากินน้ำก่อนเอา นั่งนะบ่นี่ เอากดน้ำร้อนใส่ดู
โอ้ย
อ้าวประตูว่าที่ใกล้สิบ่นี่กะ
เออ
ถ้ายังไม่ไก่บ่ได้ไก่ไปนั่งนี่น่ะ
เออ เออ
โอ้ว้าว
เห็นไหมเราเห็นบ่ ห้องดูห้องประตูดู ห้องประตูนี่ดู ประตูตัดหญ้าห้องประตูดู ห้องหลังจะได้ยินเอ้ยเราหญ้าโอ้นี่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  แต่พอกับบ่พอเนาะพุ่นว่ะ
เดี๋ยวไปยิน
มึงแน่หลานให้ประตู พ่อกับบ่พอเนาะ
ยัง ยังให้มาตู้ไว้ก่อน
ประตูตัดหญ้าก็ให้ประตูบาน
ไปหาพันที่ทำกันก็มันน่าค่ะ
เออสิบห้าพันเลย
หาสิบหา สิบห้า
สิบห้า
สิบละหาพัน
โอ้หาพันก็ซื้อแล้วบ่ ข่อยว่าสิบห้าข่อยว่าอยู่ เอาไปขายว่ะ มาลงใส่มา
โอ้คำนั้นหน้าแขวนอะไรได้เป็นแสนจ้ะหลายแสนเติมอยู่แล้วดีอันเกลือหนึ่งก็หลายอยู่แต่ว่า
แย่ยังกินเต้าอยู่อ่าๆ
เป็นยัง
หัวตู้ขอน้ำเฮา
เปลี่ยนประตูบ่
คอยัง
หัวตู้ขอน้ำเฮาพอหัวตู้ก็บอกปากน้ำมันจัง
เราบ่ได้ยิน
เราบริยินเสียงดัง
นี่หูเสียงมันหนักนี่ขนาดเฮาเว้ากันยังบ่ได้ยินอัดไว้
เราเห็นแล้วเราคุยแล้วก็มาบอกนะ
ไปมาไป
กินน้ำก่อน
กินน้ำกันบ่อัดประตูเด้อ เจนเอ้ย อีได้อยู่นำเงินบ่บัดนี้บ่
ดึงแคนแค่อ่าน เอ บี ซี อ่ะ
อันนี้
อืม
เออนี่น้อยก็อยากอ่าน A B C D พระหลานอ่านนี่ ยังเนาะ เพิ่นห้อง
แล้วต่อประตูเอง
เพิ่นห้องประตูบ่ได้ยินประตูบ่คานกับลานก็ให้บ่ได้เอ้าคักปัญญังได้บัดนี้
บิวพาน้องอ่านเลยบิว
อืมแต่สุกนะอ่าอ่านอ่าน เอ บี ซี นะเอาไปไปจะมามุนตบปากคือว่านี่เด้อ
เอ๊
อ่านเลยดิดิดิอ่านดิ
วิว วิว
วิวอ่าน เอ บี ซี น้องฟังนี่ ไป
น้องอยากอ่านน้ำนี่
ได้ไหม
เออ ไม่ป้าแม่ ไม่ป้าแม่
มามาอ่านมาอ่าน
ก็ห้องพ่อพ่อกับบ่ได้ยินสั่ง
ชอบมาอยู่เอพีมันอยู่ไหน
เอาเราเฮ็ดเวียกอยู่แล้ว มาเบิ่งอ่าน เอ บี ซี น้องฟัง
วิวน้องอยากอ่านนี่ก็อ่านบ่เป็นนี่นะ
ชื่อจะเรา
เออ เอาตัวน้อยมาง่อย
อืมไม่ไหม
เช็ดตัวหน่อย
ไม่ตีก็
น้ำไหมฮะใช่ไปแล้วแม่
ไม่ตีก้น
ทิมแล้ว
ไม่ติดคน
นี่นี่นี่อยู่นี่เอาเอาไม่ตีก้นลูกสาวได้นี่นะ
อู้ขาแค่นี้
ไม่ตีใช่ไหมตีลูก
บอสิตียังลูกเก่งสิแพงอยู่
อ่า
ดูบ่ได้ขี้ดื้อสิตีลูกขี้ดื้อกันสิตีอ่านดังๆ
เด้อเด้อ
A B
ดังๆลูก
A
A
เออ
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
L
L
M
M
O
เออ
N
M N
M
M
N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  ตัวเถอะ
O
O
P
P
Q
Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z.
ใช่ เก่ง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 
อ่านนะแม่เจนนะพร้อมเพื่ออ่านนะลูกว่าน้ำเพื่อได้แม่
เอามือชี้แล้วนี่ไปหัวแอกเลยข้างๆเนี่ย
นี่จับมือนะดิวิววิวเอาดูลูกเอาดูไหม
น้องซี่เด้อบิวอ่านเด้อซี่ซี่ซี่
A
เด้อ
A
A B C
เดี๋ยวมันก็ไม่เสียวเลยก่อนชี้ไม่ออกเลย อ่านไม่ได้
A
เด้อ
มันจะจื้อนะเปล่าเลย
บิวอ่านเด้อน้องซี่ซี่เด้อ
K
นี่น้องซี่นี่น้องเอามือซี่นี่
Again A
ใช่
B
ปัว
C
ใช่
D E
อะไรน่ะ
F G
ปลาร้า
H I J
ไม่ใช่
อ๋อเครื่องใน
K
ไม่ใช่
M
เล็บ N
หมักเออเล็บไหม
N O P
P
Q R S T U V
Q
เอาได้ไปบัดนี้เอา
R R R
มา ภาษีเรา A B C D E F G H I J K
อืม
L M
อืม N
N O P Q R S T U V W X Y Z.
แจ็คเออ
เก่ง สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เก่งหลายเก่งหลายเก่งหลาย
เอ๊ะเจ็บนะ ไม่แม่ให้แม่ให้อันนั้นจะให้แม่ตีว่ากินมามาพี่แม่สิลองเบิ่ง
ไม่
นอน
ไม่ตีค่อยๆนะ
จับตานมนี่ ถ้าใครกินตานมน่ะต้องเฮ็ดแบบไร ติ
แข็งบ่
ตีได้ไหม
เฮ็ดเปี้ยสิบ่แข็งนะดิ
ไม่ยังค่ะ
จักมันแหย่แหย่กบมึงคักครับ
มันตายเลย ทาง
แม่
มินได้บีบไปล้างรู้ปะ
แม่ แม่ถ้าถ้า
อืม
ถ้าเขาเอาน้ำใช้แล้วก็มันตกลงน้ำน้ำที่ตมจ้ะแล้วก็เอาน้ำใช้แล้วก็เอาทงยางแล้วก็จึ๊กจึ๊กมันก็เห็นเสือ
มียังนะ
เดียนหาได้
เออบ่เอาน้ำไปถุงยางแล้วก็เห็นเดียนเก็บไม่ตาเลือเจ้าไหนแม่ย่านนะเก็บไว้ลูก
แม่ เอาเก็บเอา เอาเดือน
เจ้าก็หู้เรื่องเนาะบิวเนาะเจ้าคือตา น้องบิวแต้มคิ้วนั่นยังขางนึงคือหางน้อยขางนึงคือหางยาว ตัวตานะตัวนี้หางมันตกขางมันตกนี่ตัวนี้ตัวที่สาม
เอ
ตัว
ตัวนี้นี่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 
เอ็น
มันตกเลย
อืม
เอ
ก็เขียนให้มันตรงโดคอหัวมันน่ะ
เอ
แม่ตัว
หัวมันบ่เพียงกัน
แม่ตัวนี้งามอยู่
เอองามมาสั่นไปสิได้ดอก
A
ตาที่บิว
B C D E F G
ตาไปก็ไม่เห็นรถไม่หัวแงกบิวตาต้องเชื่อสีอย่างนะ
C สีชาลู
ที่ใส่ดุ
เอ่อ สีฟ้ากับสีเขียว
อืม <laughs> ดูเลย อ่ะสวัสดีไปร่วมกันเถอะลูกสวัสดีสวัสดี
น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด
แป้งน้องเนี่ย
น่ารักที่สุด
ผู้น้องมันเกิดมึนว่ะ อย่าให้น้องบิดหัวลูกอย่าอย่า
ตีหอยตั้งแต่ตั้งแต่
เอาลงคอน้องให้หัดงัดคอน้องอย่าเฮ็ด เจ้าแม่ไม่เสียใช่ไม่เสียแม่กินนี่นะ
อยู่แล้วกูเยี่ยม
หาน้องบิดหัวนะฮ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 ะอ่ะสบายดีกันสบายดีกัน
เอ้ยบัดดี้
เจนนี่สบายดีสบายดีลูกทูจ้าบอกน้องนี่
ทูเจ้ากระเต็น เดี๋ยวฉันให้กินขนม
อืม เฮ้อนะเดี๋ยว
น้องบ่อยากเลยบิว
น้องใส่หัวสบายดีลูกทูจ้าทูจ้า ทูจ้า
ดิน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 ดู
นี่น้องเลยบิวไอ้หมดนะเฮียเลยเลยบิวไอ้หาบ่เห็นเลยแหละนะ
ฮะ
หาบ่เห็นเลย
หมวกนะ
อืมนี่หมดนั่น
หมวกนะ
อืม โดย ทุจ้ากันลูกทุจ้ากัน จ้าเก่งเนาะจ้าอู้เก่งเด้นี่อ้าเก่งดีนี่